สวนสัตว์เชียง
สวนสัตว์เชียงใหม่เปิดให้เด็กและผู้สูงอายุเข้าชมฟรี เนื่องในวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2568 สวนสัตว์เชียงใหม่มอบของขวัญแห่งความสุขให้กับทุกครอบครัวเปิดให้เด็กอายุไม่เกิน 12 ปีและผู้สูงอายุเข้าชมฟรี เฉพาะบัตรผ่านประตูสวนสัตว์ ในวันที่ 23 ตุลาคม 2568 เนื่องในวันปิยมหาราช เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระจุลและจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราช นางสาวอุลริกากองพรม ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เผยว่าองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้อนุมัติให้ยกเว้นค่าเข้าชมสวนสัตว์สำหรับเด็กที่มีอายุไม่เกิน 12 ปีและผู้สูงอายุเพื่อเปิดโอกาส ให้ประชาชนและครอบครัวได้ร่วมทำกิจกรรมดีๆในวันสำคัญของชาติ พร้อมเรียนรู้ธรรมชาติและสัตว์ป่านานาชนิดท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นนักท่องเที่ยวจะได้สนุกสนานและเรียนรู้ไปพร้อมกันกับกิจกรรมมากมายอาทิ กิจกรรมป้อนอาหารสัตว์ไม่ว่าจะเป็นฮิปโปโปเตมัส คาปิบารากวาง และช้างเอเชียที่จะมามอบรอยยิ้มและคอวอ หามสุขให้กับทุกคนในครอบครัวรวมทั้งกิจกรรม ทัวร์หลังบ้าน ที่จะได้สัมผัสความน่ารักของเพนกวินและ ริงเทลีเมอร์อย่างใกล้ชิด พร้อมเรียนรู้พฤติกรรมของสัตว์แต่ละชนิด โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญคอยดูแล และให้ข้อมูลอย่างอบอุ่นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดคือการโชว์ให้อาหารปลาภายในอุโมงค์น้ำจืดและอุโมงค์น้ำเค็มที่เชียงใหม่ สู่อควาเรียมชมความงดงามของฝูงปลาหลากหลายสายพันธุ์ในบรรยากาศใต้ทะเลสุดตื่นตาจัดแสดงวันละ2รอบเวลา 10:30 น.และ 14 นาฬิกา ต้องเปิดให้ชมโลกใต้น้ำกว่า 2,000 ชีวิต หรือที่รู้จักกันในชื่อ ทะเลบนดอย นอกจากนี้ยังสามารถสนุกกับโซน Snow Buddy Winterland สัมผัสอุณหภูมิติดลบ 10 องศาเพลิดเพลินกับโลกไดโนเสาร์สุดยิ่งใหญ่ และคลายร้อนที่สวนน้ำดีโนไอแลนด์รวมถึงแวะขอพรและสักการะพระโนพุทธมหาบารี และพระศรีสักกายมุนีสตบุรีลวบูชา พระพุทธรูปเก่าแก่กว่า 1,000 ปีณวัดกูดินขาวภายในบริเวณสวนสัตว์เพื่อความเป็นสิริมงคล ภายในสวนสัตว์ ยังมีบริการรถกอล์ฟและรถรางไว้คอยอำนวยความสะดวก เพื่อให้ทุกคนได้ชมธรรมชาติ รอบสวนสัตว์ได้ อย่างเพลิดเพลิน สวนสัตว์เชียงใหม่ขอเชิญชวนทุกครอบครัวร่วมใช้วันหยุดแห่งความสุข ในวันที่ 23 ตุลาคมนี้พาเด็กๆ และผู้สูงอายุมาท่องโลกแห่งสัตว์แสนรู้เข้าชมฟรี พร้อมเปิดประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ความสนุก และความสุขท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามของสวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม